ถึงเวลาที่เรามีปัญหาระหว่างประเทศเนี่ยคนไทยต้องสามัคคีกัน ถึงจะมีแรงในการ พูดคุยเจรจานะคะแล้วก็ ต่อสู้ก็ตามเนี่ย มันมันต้องใช้ความเป็นหนึ่ง ต้องใช้ความสามัคคีนะคะต้องต้องใช้ความรักกันของคนในชาตินะคะเพื่อที่จะสนับสนุนกันรัฐบาลไม่ใช่แปลว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งรัฐบาลฝ่ายค้านประชาชน ก็คือประเทศไทยนั่นแหละ นะคะซึ่งซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็ขอให้ให้ความร่วมมือทางด้านนี้ว่าการการคอมเมนต์หรือการปล่อย fake news เนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ไม่จำเป็นนะคะรัฐบาลทำเรื่องเรื่องนี้เต็มที่เราต้องรักษาอธิปไตยของเราไว้นะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นอยู่แล้วว่าเราต้องทำแน่นอน ในเรื่องของตัวรัฐบาลเองกับทางทหาร มีการคุยกันตลอดว่าจะ ไปทางไหนอย่างไรนะคะเราก็ต้องมั่นใจว่าเราเป็นประเทศไทยเพลงชาติของเราก็บอกอยู่แล้วนะคะไทยนี่รักสงบนะคะแต่ถึงรบไม่ขลาด เราเตรียมพร้อมเพื่อจะรักษาความปลอดภัยของคนไทย ทุกๆคนแน่นอนนะคะเราเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเพื่อเผื่อถ้ามีการปะทะขึ้นมาเราก็ต้องพร้อมในการรับมือ นะคะเราไม่ใช่ประเทศที่โออ๋อเราสันติวิธีปุ๊บถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ผิดคาด ไม่พร้อมไม่ได้ นะคะเราต้องพร้อมที่จะรับมือทุกรูปแบบแต่แน่นอนว่าเราเลือกสันติวิธี แน่นอนเราเลือกเราเลือกสิ่งนี้นะคะเราเลือกว่าเราไม่อยากให้มีการปะทะกันไม่อยากให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อไม่ว่าจะของคนในประเทศไหนเลยก็ตาม